ทั้งหล่อ ทั้งสายลุย Revo Rocco 2.8 4 Wheel Drive มีความหล่อยังไง สายลุยยังไง มาค่ะ เดี๋ยวไนท์พาไปชมค่ะ หล่อแสนดีสะดุดตา Revo Rocco มาพร้อมหน้าตาที่โหดและดุดันกว่าเดิม ด้วยไฟหน้าแบบ Bi-Beam LED สวยงามสไตล์สปอร์ต มองเห็นได้ชัด เพิ่มทัศนวิสัยที่ดี กระจังหน้าสไตล์ Rocco กันชนหน้าพร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED ชุดตกแต่งซุ้มล้อสีดำ ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยาง Dunlop Grandtec ไซส์ 265/60 แบบ White Leather สปอร์ตตัวจริงค่ะ หลังคาสี two-tone ดำ sport bar พร้อมไฟส่องสว่างแบบ LED เก็บของกลางคืนมองเห็นได้ชัดสะดวกสบายค่ะ ฝาท้ายมาพร้อมกับอุปกรณ์ผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายและไฟท้ายแบบ LED ค่ะ สำคัญนะคะ ยังมาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นสติกเกอร์ Rocco ค่ะ หล่อภายใน ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ แผงประตู หัวเกียร์พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ มีคอนโซลกลางหุ้มหนัง แผงหน้าปัดและคอนโซลสี piano black แอร์อัตโนมัติ มาตรวัด สไตล์สปอร์ต เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสพร้อมระบบ T-Connect และยังมี Cruise Control เป็นปิกอัพขาลุยที่หรูหราเพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบ SUV หรูๆเลยค่ะ หล่อสายลุย เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร GD Super Power มีกำลังสูงถึง 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 500 นิวตันเมตร มากเกินพอที่จะขับใช้งานทั้งทางเรียบและทางวิบาก สามารถไต่เนินที่สูงโดยใช้คันเร่งแค่นิดเดียว เทอร์โบมีขนาดใหญ่ขึ้น และหัวฉีดเชื้อเพลิง Common Rail Direct Injection IR ทำให้แรงจัดประหยัดมากขึ้น ขับขี่สนุกเร้าใจ และยังมีโหมดการขับขี่ Power และ Eco Mode ให้เลือกด้วยค่ะ หล่อพร้อมไปตะลุยทุกเส้นทางด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่มั่นใจในทุกเส้นทาง ควบคุมความเร็วขณะออกตัวได้ดี และเมื่อใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เสียงรบกวนของระบบน้อย ลดน้ำหนักของพวงมาลัยเมื่อเข้าสู่โหมดขับเคลื่อน 4 ล้อ มีฟังก์ชันแสดงตำแหน่งของล้อบนหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อตรวจสอบทิศทางและสิ่งกีดขวางขณะลุยทางออฟโรดค่ะ หล่อหนึบแน่น หล่อหนึบแน่น Revo Rocco ช่วงล่างเป็นแบบแหนบซ้อน 3 แผ่น High Tensile Steel มีความแข็งแกร่งมากขึ้น โช้คอัพถูกปรับจูนใหม่ทำให้สามารถดูดซับแรงได้ดีเกาะถนนนั่งสบายพวงมาลัย Power แบบใหม่ปรับน้ำหนักตามการขับขี่ แปรผันตามความเร็วขับง่ายไม่ว่าจะขับช้าใช้ความเร็วควบคุมทิศทางของรถได้อย่างแม่นยำและขับสบายค่ะ อยากได้รถยนต์โตโยต้ามาตอบโจทย์การใช้ชีวิตคิดถึงไนท์จรินทร์บริการทุกระดับบริการประทับใจ บริการไม่เหมือนใครต้องไนท์จรินทร์ค่ะ แพร่หล่อตระกูลขายโตโยต้าซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลค่ะ